สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครเจ้า Alucard นั่นเองนะครับผมหรือว่า Alucard ดิแต่ว่าในเกมนี้นะครับมันจะชื่อว่าแดคูรานั่นเองนะครับเป็นตัวละครไฮบริดระดับ ultimate เนี่ยคือพี่ evo เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน buff ที่ได้เนี่ยก็เป็นอวตารนั่นเองนะครับทุกคนส่วนวิธีการหาตัวละคร Alucard นั้นหายังไงนะทุกคนก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ไปหาจากแคปซูลนะตอนเนี้ยเราอยู่ที่โลกสองนะครับ warp ไปที่ summon นะครับทุกคนก็มาหาจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ event shop นะครับให้ทุกคนมาเปิดตัวอันเนี้ยฮาโลวีนแคปซูลนะครับเนี่ยที่มันขาย ห้าสิบนะครับเปิดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าจะได้ตัว Alucard นะครับแล้วก็ของที่ใช้ในการ evo Alucard ก็จะคือตัวแว่นตัวนี้นะครับ Vampire Shard นะครับเดี๋ยวพี่เปิดของ evo ให้ดูนะครับพี่ cap เป็นรูปภาพเอาไว้ประมาณนี้นะครับของที่ใช้ evo เนี่ยก็คือจะมีประมาณนี้นะครับ Legend เนี่ยสิบสองอันนะครับแล้วก็ไอตัวดอกไม้เนี่ย pumpkin เนี่ยหนึ่งพันนะครับแล้วก็ Mystic Spirit Shard เนี่ยสามอันนะครับของ evo ก็คือไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคนส่วนไอตัวดอกไม้ Pumpkin Essence เนี่ยก็หาจากการที่เราไปเล่นประตูนะครับประตูเนี่ยก็สามารถซื้อจากตรงนี้ได้เลยนะครับราคา สองร้อยนะครับนี่นะ Ancient Rune นะประตูนี้นะครับก็มันจะมีตั้งแต่ tier หนึ่งถึงหกนะครับตรงนี้เนี่ยพี่เคยพูดไปแล้วนะทุกคนไปหาดูคลิปที่พี่สุ่มแคปซูลในช่องนะครับพี่ได้พูดอธิบายไปในคลิปนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะใส่เป็นในส่วนของ blessing ของ Alucard ให้ดูแล้วกันนะครับว่า blessing มันเป็นยังไงนะครับทุกคน blessing นะครับเมื่อใส่ไปแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นถือดาบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับ Alucard เนี่ยจะมาจากเอ่ออนิเมะเรื่อง Hellsing นะพี่ก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับทุกคนนะตัวละครนี้นะครับนี่สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ เอ เอฟ เค หาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับ แอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ พี ซี iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคน มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับ พี่แนะนำ จี วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับ จะลื่นกว่า แล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะ รองรับการใช้งานภาษาไทย สมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอน มีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับ ไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณครับ สุ่มไก่หนึ่งล้านเพชรราคาเพียงหนึ่งบาทเองนะทุกคนได้รหัสแล้วนะครับ มาดูกันก็จะมีหนึ่งล้านจริงๆด้วยนะครับ มีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบไก่ตัว mythic และ shiny ก็มี มีเพชรขายด้วยรับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย ร้อย เปอร์เซ็นต์ DzeedShop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ก็เท่ดีนะ ส่วนตัวพี่ชอบเลยนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้เลยดีกว่าเท่ดีนะครับ ทุกคนนี่เป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ skill ต้นไม้เนี่ยพี่ยังไม่ได้อัพนะครับ ทุกคนนะบอกก่อนนะว่าพี่ยังไม่ได้เก็บคิวเลย เพราะว่าอืมจะเอาไง <laughs> พี่ไม่มีเวลาเล่นนะครับ พี่เล่นไม่ทันนะตรงนี้เนี่ยต้องขอโทษด้วยแต่ว่ามีวิธีคำนวณอยู่นะครับ ว่าจะคำนวณยังไงนะ สมมุติว่าพี่จะอัพกรณีที่พี่ได้ buff อวตารเนี่ยพี่ก็จะอัพมาทาง damage ตรงนี้นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ damage ที่มันเพิ่มจริงๆเนี่ยจะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราเอามาอธิบายกันนะ เดี๋ยวเราไปคำนวณให้ดูในคลิปดีกว่านะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันก่อนนะครับ leader เนี่ยพี่ก็จะเอาเป็น External ร่าง Godly เป็น leader นะครับก็จะได้ buff damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะเอาในส่วนของตัว Alucard เนี่ยไปนะครับทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด Infinity เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวตัดไปที่โหมด Infinity เลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะใส่ Blessing แบบนี้ไปด้วยนะครับนะให้ดูเลยว่ามันเท่ดีนะทุกคนนะแต่ว่าเออพี่เสริมนิดนึงครับตัว Alucard เนี่ยรู้สึกว่ามีคนบอกว่าถ้าเราเปิดแคปซูลฮาโลวีนไปประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ แคปซูลนะรู้สึกว่ามันจะการันตี Alucard ได้เลยนะครับแน่ๆนะครับหนึ่งตัวนะครับทุกคนส่วนอันนี้มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะเนี่ยพี่ยังไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวพี่ต้องไปฟาร์มแคปซูลเพิ่มนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิว Alucard กันดีกว่านะครับเดี๋ยวตัดไปเจอกันในอินเลยนะครับทุกคนไปกันเลยนะครับโอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มมาถึง wave ที่ สามสิบสอง นะครับเดี๋ยวพี่จะวาง Alucard ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนเมื่อวางลงไปแล้วเนี่ยรูปแบบการโจมตีนะครับจะเป็นทรงโคนนะครับแล้วก็จะตีติดเลือดไหลด้วยนะครับทุกคนเห็นเปล่าที่มีเลือดไหลประมาณนี้นะครับแอนิเมชันเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับทุกคนเนาะ base damage นะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ติดเลือดไหลเนี่ย สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับระยะเนี่ย ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับแล้วก็ cooldown สี่จุดแปดเก้า นะครับตัวละครเป็นไฮบริดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวางลงไปแล้วนะครับตีแอร์ได้เลยนะครับเป็นธาตุ dark ก็คือธาตุมืดเนาะธาตุมืดเนี่ยก็ชนะธาตุแสงตรงนี้พอดีนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะเดี๋ยวเราอัพขั้นไปสักสามขั้นละกันนะครับทุกคนนะนี่ขั้นที่สามนะครับสามขั้นเนี่ยรูปแบบการโจมตีนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับทุกคนเห็นเปล่าเอฟเฟกต์นะครับแอนิเมชันเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตีเนี่ยเป็นทางตรงนะตีเป็นลายนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ย base damage ของเราอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสองหมื่น นะครับแล้วก็ติดเลือดไหล สามล้านห้าแสนสามหมื่น นั่นเองนะครับทุกคนนะวงเนี่ยระยะอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ สี่จุดแปดเก้า วินาทีเนาะโจมตีหนึ่งครั้งนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนี่นะก็สวยอยู่นะครับเท่ดีเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอกดซูมตรงนี้ดูหน่อยนะแต่พี่ว่า blessing มันสวยเลยว่ะทุกคนเห็นป่ะ blessing เนี่ยนี่ blessing สวยป่ะพี่ว่า blessing สวยนะครับทุกคนนี่ไปหาได้เลยนะครับ Alucard เท่ดีเหมือนกันนะ blessing สวยอยู่เหมือนกันโอเคทุกคนมาขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับขั้นที่สี่ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับทุกคนเนาะขั้นนี้เนี่ยอัพไปแล้วนะครับรูปแบบเนี่ยยังเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเดิมนะทุกคนนะรูปแบบเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า damage เนี่ย base damage เป็นสี่ล้านเนาะติดเลือดไหลอีกห้าล้านหกแสนสามหมื่นนะครับวง สามสิบเก้าจุดเก้า เกือบสี่สิบนะครับทุกคนนะแล้วก็ cooldown เท่าเดิมแล้วก็ขั้นที่ห้าใช้เงินอัพ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับทุกคนนะ damage เป็นหกล้านนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับทุกคนนะ ในส่วนของเลือดไหลเนี่ยอยู่ที่แปดล้านหกแสนหกหมื่นนะครับแล้วก็วง สามสิบแปดจุดห้า เฮ้ยวงเล็กลงซะงั้นเมื่อกี้มันสามสิบเก้าไม่ใช่หรอแต่ว่า cooldown เท่าเดิมตลอดเลยนะทุกคน สี่จุดแปดเก้า นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เนาะอืม ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอัพอยู่ที่ สี่หมื่น เลยนะครับอะไรเนี่ยจะมีแอนิเมชันใหม่ด้วยนะครับ Hammer Blitz นะครับทุกคนนะมาดูดิ Blitz หรือ Bird นะถ้าอ่านผิดต้อง Bird นะบอกเมื่อกี้ Blitz หรือ Bird วะทุกคนโอเคขั้นนี้เนี่ยพี่ชอบมากนะครับเพราะว่ามันตีเป็น Full เอ โอ อี นั่นเองนะทุกคนนะศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยก็คือจะโดน damage ทั้งหมดทุย damage ทั้งหมดนะครับทุกคนนะแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยค่อนข้างสวยนะตอนนี้เนี่ย base damage ของเราอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสามแสนนะครับแล้วก็ติดเลือดไหลอีก สิบห้าล้านเก้าแสนตัวละครตัวนี้นะครับมันจะมี passive ด้วยนะครับนี่ทุกคนกดไปที่ info ตรงนี้นะครับทุกคน passive เนี่ยชื่อว่า Bus Lus นะครับทุกคนนะ every สี่สิบ second ก็คือทุกๆสี่สิบวินะครับศัตรูนะครับทุกตัวนะที่อยู่ในระยะนะครับจะติดสถานะเป็น bleed นะครับก็คือติดเลือดไหลนั่นเองนะทุกคนก็คือตัวมันเนี่ยตีติดเลือดไหลอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกเป็น passive เสริมเข้ามาอีกทุกๆสี่สิบวิศัตรูก็จะตีติดเลือดไหลอีกเขาเรียกว่าอะไรศัตรูมันจะติดเลือดไหลของมันเองอ่ะแต่พี่ไม่แน่ใจว่า damage มันเท่าไหร่ทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับใช้เงิน สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับทุกคน damage เป็น สิบหกล้านสามแสนนะ base damage นะครับแล้วก็ตัวติดเลือดไหลเนี่ยยี่สิบสองล้านเก้าแสนนะครับวง สี่สิบสี่จุดเก้า cooldown เท่าเดิมนะครับแล้วก็ขั้นต่อไปเลยเนาะใช้เงิน สามหมื่นห้าพันหกร้อย นะทำไมมันต้องมีหกร้อยตลอดเลยวะพ่วงหกร้อยมาตลอดเลยทุกคนขั้นนี้ขั้นที่แปดนะครับ damage เป็นยี่สิบล้านนะครับ base damage นะครับแล้วก็ติดเลือดไหลเนี่ยยี่สิบแปดล้านกลมๆเป๊ะๆเลยนะทุกคนนะเออในส่วนของวงเนี่ย สี่สิบสี่จุดเก้า cooldown เท่าเดิมนะครับทุกคนประมาณนี้นะแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับตัวละครนี้มีเก้าขั้นนะครับทุกคนขั้นสุดท้ายเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เลยนะครับทุกคนไม่มี skill นะแล้วก็ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันเนี่ยคือแอนิเมชันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เป็น Full เอ โอ อี ด้วยถือว่าตัวละครเนี่ยพี่แนะนำให้หามากๆเลยนะทุกคนนะเรามาดู damage ตอนนี้ก่อนนะครับ base damage เนี่ยสามสิบล้านนะครับทุกคนแล้วก็ติดเลือดไหลสี่สิบสองล้านรวมๆกันก็เจ็ดสิบสองล้านกลมๆเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนระยะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม cooldown มัน สี่จุดแปดเก้า มาตลอดเลยนะครับทุกคนทีนี้นะครับพี่จะบอกว่าไอ้ที่เราที่พี่เนี่ยไม่ได้อัพ skill ต้นไม้เนี่ยพี่จะมาคำนวณให้ดูนะครับทุกคนนะวิธีคำนวณนะครับสำหรับ skill ต้นไม้นะครับว่า damage เนี่ยถ้าเราอัพ skill ต้นไม้แล้วมันจะเป็นเท่าไหร่เนาะก็แบบง่ายๆเลยนะครับ base damage เนี่ยก็คือสามสิบล้านใช่ไหมทุกคน สามสิบล้านเนี่ยก็คือถ้าเราอัพต้นไม้เนี่ยมันจะเพิ่มอีกประมาณตีไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะก็จะคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับนะถ้าเราอัพ skill ต้นไม้ damage นะครับเราก็จะได้ damage เพิ่มอีกสี่ล้านสองแสนนะก็จะกลายเป็น base damage เนี่ยก็จะกลายเป็นสามสิบสี่ล้านสองแสนนะครับทุกคนส่วนวิธีคำนวณตัวติดเลือดไหลก็คำนวณเหมือนกันนะครับก็เอาสี่สิบสองล้านมาแบบนี้แล้วก็คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ไปได้เลยนะครับพี่เคยทดลองไปแล้วนะครับไอตัว damage เลือดไหลเนี่ยก็จะเพิ่มอีกห้าล้านแปดนะครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่ะก็บวกเข้าไปดิสี่สองแบบนี้บวกเข้าไปเลยนะครับตรงๆแบบนี้เลยนะครับก็จะกลายเป็นสี่สิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นนะครับประมาณนี้นะครับนะทุกคนโอเคไหมประมาณนี้สำหรับใครที่อัพ skill ต้นไม้ฝั่ง damage นะแต่ถ้าอัพไปทางสายคีเนี่ยมันจะเพิ่มแค่ห หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยเพิ่มนิดเดียวนะไม่แตกต่างจากตรงนี้เท่าไหร่นะเพิ่มประมาณไม่เยอะเออทุกคนถ้าเป็นสาย cri นะครับแต่ว่าโอกาสเกิด cri มันจะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะดีมันจะดีตรงนั้นนะทุกคนนะโอเคไหมประมาณนี้กรณีเป็น buff กิจนะพี่ถึงจะแนะนำให้เล่นเป็นสาย cri นะครับทุกคนโอเคไหมเออประมาณนี้เลยนะทุกคนนะโอเคทุกคนสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมุมมองพี่ละกันนะพี่มองว่ามันควรจะต้องหานะเว้ยคือก่อนจะหมดกิจกรรมเนี่ยก็คือในวันที่พี่อัดคลิปนะครับก็จะเหลือเวลาทำกิจกรรมอีกแปดวันนั่นเองนะพี่เนี่ยยังได้ไม่ครบเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะพอมีเวลามาเล่นให้มันหาให้ครบทุกตัวหรือเปล่าแต่พี่คิดว่าน่าจะหาไม่ครบนะครับทุกคนนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรพี่จะลองหาดูก่อนละกันว่าได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับทุกคนแต่ว่าตัวนี้ดีนะคือดีอย่างหนึ่งแหละที่มันตีเป็นฟูลทั้งวงนะครับทุกคนโอเคไหมแนะนำให้หาละกันนะครับแล้วก็เป็นธาตุ dark ด้วยแต่จริงๆเนี่ยตัวละครที่เป็นธาตุ dark เนี่ยมันก็มีให้เล่นเยอะแยะนะทุกคนเก่งๆมันมีเยอะมากธาตุ dark พี่ก็ไม่รู้เกมนี้มันทำไมมันเป็นมันอวยตัวธาตุ dark หรือว่ามันเขาเรียกว่าอะไรตัวละครมันเหมาะกับตัวการที่จะเป็นธาตุ dark ใช่ไหมมันก็เลยแบบตัวธาตุ dark มันเก่งๆเยอะนะเกมเนี่ยทุกคน โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ